รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับเราสองคนเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ในรายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ค่ะ วันนี้ขอเอาใจคุณผู้ชมที่บ้านไกลเวลาน้อยอย่างเราอยากจะไปเที่ยวแต่ไม่ค่อยมีเวลา
เราก็เลยพาท่านผู้ชมมาใกล้ๆนี่ครับที่ชุมชนบ้านสาขลานะครับอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่นวัดสาขลานะครับ ซึ่งมีพระปรางเอียงอายุ หนึ่งร้อย ปี พิพิธภัณฑ์โบราณ ตลาดโบราณบ้านสาขลาครับ
แต่ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ ก็คือกุ้งเหยียดเออหลายคนคงสงสัยว่ากุ้งเนี่ยมันจะเหยียดได้ยังไง
โอ้ใช่
ต้องตามเราสองคนไปชมเลยค่ะ
แล้วจุดเด่นของเขาเนี่ยกุ้งเหยียดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหน
ทำยังไงกุ้งมันถึงเหยียดได้ มีวิธีการทำยังไง
ช่วงแผลงฤทธิ์ สนับสนุนโดย Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เทคโนโลยี พี ที ที Ultra Force ในน้ำมันดีเซลและดีเซลพรีเมียม บริษัท เค ที เอ็น Intertrade จำกัด ผู้นำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศ
ตอนนี้เราก็อยู่กับป้าสุนทรสุวรรณวิน ซึ่งเป็นเจ้าของต้นตำรับกุ้งเหยียด ซึ่งเป็นโอท็อปของสมุทรปราการเลยทีเดียว สวัสดีป้าสุนทร
สวัสดีค่ะ คุณป้าขาสงสัยจังเลยว่าเจ้ากุ้งเหยียดอันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมถึงต้องเกิดที่นี่ค่ะ
เอ่อตั้งแต่สมัยปะเอ่อเอาสามแปดก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นเขาต้มเป็นกุ้งธรรมดา
ก็เป็นกุ้งต้มกุ้งลวกเนี่ยเหรอคะ
อ่ากุ้งมันจะงอมันจะเขาจะใส่เกลืออย่างเดียว
อ่า
ค่ะ
มันก็เรียกกุ้งเค็มกุ้งเค็ม
อ่าฮะ
ทีนี้มันก็ขายไม่ดีคือว่ามันไม่ค่อยดังเท่าไหร่
อ่า
อืม
พอทีนี้ป้าเป็นกลุ่มแม่บ้านประธาน
ค่ะ
อืม
เขาทำนาเกลือกันเขาเลิกทำนาเกลือก็ทำวังกุ้งกุ้งมันก็เลยเยอะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยตั้งว่าเราจะทำยังไงดีก็เอากุ้งเนี่ยมาแปรรูปจัดให้มันตัวสวย
อืม
อ๋อ ให้มันเหยียดตรงนะ
ให้มันเหยื่อตรง
อ๋
อืม
ทีนี้จังหวัดเอ่อ
อ
อุบล นครสวรรค์ตราดระยองเขาก็มาประชุมกับป้า
ค่ะ
เขาก็บอกว่าทำไมกุ้งมันขี้เกียจมันไม่ยอมตรงเลย
อ๋อ
เออ
เรียกไปเรียกมาป้าไปประชุมหนักๆเข้าปีนป้าจะไปสามครั้ง
ค่ะ
อืม
เขาก็เลยเรียกกันเป็นกุ้งเหยียดไปเลย
แล้วจุดเด่นของเขาเนี่ยกุ้งเหยียดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหน
ความอร่อยมันจะมีอยู่สองรสคือเค็มกับหวาน
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้ามันมีเค็มกับหวานยันกันนี้มันจะรสจะเข้ากัน
อ
อืม
แต่ถ้ามีหวานอย่างเดียวไม่อร่อย
ืม
อ่า
เค็มอย่างเดียวก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อ๋อ ต้องให้ผสมกัน
ใช่
แล้วเขากินยังไงอ่ะเขากินกับอะไร
ก็กินอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่า
ไหนป้าลองกินให้ดูสิ
<laughs>
<laughs>
ถ้ากินแบบไม่ต้องบีบมะนาวคือจะสองรส
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าบีบมะนาวจะเป็นสามรส
ต้องบีบมะนาวอีกด้วย
ถ้าบีบมะนาวจะเป็น
อืม
เขากินทั้งเปลือกเหรอ
สามรส ทั้งเปลือกเอาหัวอย่างนี้ออกนิดเดียว
อ้าว
เอาแหลมแหลมนี่ออกมันจะ
อืม อ
อ่า
แทงมันจะแทง
ืม
อ๋อ
ให้หนูกินเลยเหรอคะ
อ่าลองชิม
<chuckles>
อันนี้ยังไม่ได้บีบมะนาวนะ
ค่ะ เออ อันนี้ใช้กุ้งพันธุ์อะไรคะเนี่ย
กุ้งขาวเชอบ๊วย
กุ้งขาวแช่บ๊วย อืม
อืมออกกุ้งหวาน
มันเป็นหวานเค็ม
อ
หวานเค็ม
ื
แต่ถ้าบีบมะนาวแล้วจะเป็นอีกรสหนึ่ง
ม
กินกับข้าวต้มก็ได้
อ่าอันนี้อันนี้มันจะบีบมะนาวอ่า
อืม
บีบไปแล้วเหรอคะอันนี้
บีบแล้วบีบให้ชิมแล้ว
อ๋อบีบแล้วอา ๆ บีบแล้ว
กินมะนาวกับอืม
เป็นไงคะบีบแล้วอร่อยกว่าเดิม
อืม มันก็อีกรสหนึ่ง
มันไปอีกรสหนึ่ง
มันจะจางลงไปนิดหนึ่ง
อ่ามันจะ
เหมือนยำ
อืม
มันมีรสเปรี้ยวออกมา
อืม อื
อืม
ม อืม บีบมะนาวอร่อยกว่า หนูชอบบีบมะนาว
แล้วแถบบ้านสาขาเนี่ย
สาขา
อืม
มีเขาทำนี่กันหมดเลยไหม
ก็ทีนี้อ่ะป้าประกวดโอท็อปไง
เออ
ได้รางวัล
มันได้
ได้รางวัล
มันได้โอท็อปสามดาว
ค่ะ
อ่า
ประกวดทุกปีปีหนึ่งได้ดาวปีที่สองได้สองดาวปีที่สามได้สามดาว
อืม
อืม
ทีนี้มันดังแล้วตำบลนาเกลือนี่เขาจะมีกุ้งกัน
อ่า
เขาก็ทำกันมั่ง
อ๋อ
อืม แต่นี่เป็นจุดกำเนิดอยู่ที่นี่
เริ่มแรก
จุดเริ่ม
ใช่
ที่นี่
ใช
แรก
เลย
่
ป้าขาอยากเห็นว่าทำยังไงกุ้งมันถึงเหยียดได้ มีวิธีการทำยังไง ป้าโชว์ให้เราสองคนได้ชมได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวป้าจะพาไปดูของ
อืม
โอเค
ป้า
ค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
เอาละทีนี้ก็มาดูวิธีการทำกุ้งเหยียดโดยป้าสุนทร
ค่ะ
เราเราใช้กุ้งนี่เขาเรียกกุ้งขาวแชบ๊วย
ค่ะ
อย่างเงี้ยทำทีกี่โล
ก็ต้มหม้อหนึ่งห้าโล
หม้อละห้าโลแล้วก็นำกุ้งมาเรียงกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะ ใช่นี่นี่
อ้าวอ้าวอ้าว
จะงองอแล้วก็มายืดให้เขาให้ตรงเรียงเข้าไปอย่างนั้น
จ้าค่ะ ที่อย่างเงี้ยเรียงตรงเรา
ค่ะ
อืม
ต้องดัดเขา
ดัด
เรา เราเป็นคนดัดถูกไหมคะอ่ะไม่ต้องหาอะไรมาทับเลย
ใช่ใช่
ใช้มือเราดัด
ต้อง
อ่ะ เราดัดให้ตรงก่อนดัดให้ตรง
อ่าหนูหนูเรียงหนูเรียงเดี๋ยวนี้
กุ้งเขาขนาดเดียวกันหมดเลยนะ ต้องตั้ง อย่าไปนอน
ใช่ถ้านอนแล้วตัวมันแบน
เอาละได้กุ้งเรียงไปเรียบร้อยแล้วเราทำไงต่อ
ค่ะ
โรยน้ำตาล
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 ถ้าเราเรียงหมดห้าโลเราต้องใช้น้ำตาลสองโล
ค่ะ
โอ้
แต่นี้จะเรียงโรยให้ดูเป็นห้า
ขนาดเนี้ยอืม
โรยน้ำตาลเพื่ออะไรคะ
โรย เพื่อให้มันหวานไงลูก
หวาน อ
อ๋อให้มีรสหวาน
ืม
และถ้าหากว่ามันไม่ได้น้ำตาลตัวกุ้งมันก็ไม่ตรงนะ
ไม่ตรงอ๋อ
อ๋อ มันเกี่ยวด้วยเนอะว่าทำให้ตัวกุ้งตรง
ใช่
อ๋อ
แล้วก็โรยเกลือ
ค่ะ น้ำตาลแล้วก็เกลือ
อืม ใช้น้ำตาลปี๊บได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้น้ำตาลปี๊บไหม้ตูดหม้อ
ใช้น้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วเกลือใช้เกลือสินเธาว์ธรรมดา
เกลือธรรมดา อ้าว
แล้วเราก็เรียนต่อ
อ๋
อ๋
ก็เรียน
อ
อ
จนกว่าจะหมดห้าโล
โอ
ค่ะอา
้ โรยเกลือโรยน้ำตาล
อา
โรยสองชั้นโรยทีสองชั้นโรย
ใช่
อา
ที
แล้วก็ใช้ตะแกรงทับก็เอานี่ทับไปเลย
นะครับ ครับเพื่อกดให้มันให้มันตรง
กดให้มัน ให้มันเวลามันโดนน้ำร้อนมันดิ้นไม่ได้ไง
อ๋อ
อืม
แล้วเราก็พับอีก
มีทับอีกทีใช้ครกก็ได้ใช้อะไรก็ได้ครับ
อืม
เราก็ยกมาตั้งเลย
ผม โอเค
แล้วก็เอานี่ทับ
อ๋อ อ๋
โอเค
มันโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำ
อ
ครับไม่ต้องใส่น้ำ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่น้ำเดี๋ยวน้ำตาลกับ
เลย น้ำกุ้งมันจะออกมาเอง
เกลือจะออกแต่เรายังเปิดไม่ได้
ค่ะ
ถ้าเราเปิดตอนนี้ก็ตัวงอเลย
อ๋อต้มนานไหม
อืม ค่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งใช้ไฟอ่อน
ชั่วโมงครึ่งกว่าจะแห้ง
ครั้งแรกใช้ไฟอ่อนก่อน
ๆอืมธรรมดาแล้วมีจำหน่ายที่ไหนมั่ง
ค่ะ
ที่ที่ร้านนี่แล้วก็ไปหาไปขายตามห้าง
อ
แล้ว
อืม
ืม
ก็ คนสั่ง
ค่ะ
ต่างจังหวัด
อ๋อ
ไปถึงอินเดียนะ
โอ้โฮ
อ๋อเหรอ
อเมริกาก็ไปนะเขาซื้อไปฝากลูก
ค่ะ แล้วจะดูยี่ห้อป้า ถ้าจะซื้อว่าเป็นของป้านี่ดูยังไงคะ?
มันต้องมียี่ห้อป้านี่
ไหน
กุ้งเหยียดป้าสุนทร
อ๋อ
สินค้ากุ้งเหยียดถูกหลักอนามัย
อา
เออโอท็อป
โอท็อปสามดาว
สามดาว
ผ่าน อย.
ผ่านออย.เรียบร้อย
เรียบร้อย อา
ถ้าหากว่า ไม่มีหน้าป้านี่ไม่ใช่ของป้า
อ๋อนี่หน้าป้าเหรอ
ใช่
อ๋อสมัยสาวๆใช่ไหม
ตอนนี้ <laughs>
ตอนเนี้ยแหละ
แล้วจ้าอ๋อ
แล้วแล้วเก็บทานได้นานไหมคะ หนึ่ง ถุงเนี่ยต้องแช่ตู้เย็นไหมหรือยังไง?
ถ้าถ้า ถ้าอยู่ในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์
อ๋อ
เก็บได้เป็นอาทิตย์อา
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกตั้งไว้โดยที่ไม่ต้องแม็กก็ประมาณห้าวัน
นอกจากกุ้งเหยียดแล้วมีอะไรขายอีก
มีกุ้งแห้งมีกะปิ
ทำเองหรือเปล่า
กุ้งแห้งทำเองกะปิไม่ทำกุ้งแห้งของป้าเนี่ยเวลาได้กุ้งมาก็ต้ม
เออ
แล้วก็ตากแถวเราเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าป้ามีอาชีพอย่างนี้มานานแล้วมันอยู่ใกล้ทะเลอะเนาะ
ก็ก็ทำวังด้วย
อ๋อวังกุ้งด้วย
อืม อืม
อ๋อมีฟาร์มกุ้งด้วยเขาเจ๊งกันเยอะแยะตอนเนี้ย
อ่า ไม่เจ๊งฉันไม่เจ๊ง
เนี่ย
<laughs>
ผ่านมาแถวนี้มีแต่นากุ้งทั้งนั้นเลย
ใช
แล้วก็มาถ่ายทำหอยก็ได้หอย
่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แครง
เหรอ
มีทั้งหอยมีทั้งกุ้ง
งมหอย
มีหมด
หอย
เคย
เลย
อะไร
ลงไปงมหอยแครงนะหอยแครง
หอยอะไร เหรอมันขึ้นมาเองธรรมชาติหรือไปเลี้ยงปล่อยมัน
อืม
ปล่อยมัน
อืมเหรอ
โอ้โฮป้าทำหลายอย่างเลยเนาะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะแวะมาหาป้าที่นี่ล่ะคะ
อยู่สาขานาเกลือ
อา
อำเภอพระสมุทรเจดีย์
ค่ะ
เนี่ยตรงนี้เขาเรียกตำบลนาเกลือ
ตำบลนาเกลือ
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหม
เออเอาเบอร์มาค่ะ
มีค่ะ
อ่าเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
เนี่ยในเนี้ยในเนี่ย
นี่ ๆ ๆ ๆ ปี๊ดดูใน
อ๋อในนี้
ใน
นี้ในนี้เบอร์อะไร
เลย
เออ
ศูนย์สองแปดสี่แปดสี่สองสี่ศูนย์
เออ
แล้ว
ติด
อืม
ถ้าหากไปเห็นไม่ใช่หน้าป้านี่ไม่ใช่ของป้านะ
นี่ก็ไม่เชื่อว่าหน้าป้าเนี่ย
ค่ะ <laughs>
แต่หน้าสวยอ่ะตัวจริงสวยกว่า
แหม่ขอบคุณเดี๋ยวยก กุ้งแห้งกุ้งแห้งให้เลย
<laughs> เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดอยากจะมาลองทานกุ้งเหยียดนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของทะเลที่นี่มีเยอะแยะเลยทีเดียวป้าสุนทรลงมือเองทำเองวันนี้ขอบคุณป้าสุนทรครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วง Specialist สนับสนุนโดยเทคโนโลยี พี ที ที Ultra Force ในน้ำมันดีเซลและดีเซลพรีเมียม Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ บริษัท เค ที เอ็น Intertrade จำกัด ผู้นำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศ
เรานั่งรถมาจากบ้านสาขาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็มาถึงตำบลแหลมฝาฝากมาที่ท่าเรือคลองตาเพิ่มนี่แหละค่ะ จะนั่งเรือนี่ไปที่พัทรารีสอร์ทรับรองว่าบรรยากาศต้องถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ได้เลยครับ
ไป ลงเรือกันเลย หลังจากเมื่อกี้นะคะ เรานั่งเรือมาประมาณ สิบห้า นาที ก็เดินทางมาถึงพัทราฟาร์มสเตย์หรือว่าพัทรารีสอร์ทนั่นเองค่ะ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของนะคะ คุณต้นหรือคุณภัทรทรัพย์ทิพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มันเกิดมาได้ยังไงอะตรงเนี้ย
ก็คือเริ่มแรกเดิมทีนะครับที่ตรงนี้เราประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำวังกุ้งวังปูอะไรเงี้ยครับก็ปลูกบ้านเอาไว้
อ่าฮะ อืม อืม
ทีนี้ก็ พวกพ่อกับแม่เนี่ยเขามีเพื่อนเยอะเขาก็
อืม
เพื่อนเขาก็มารวมตัวมาเที่ยวกันแล้วเขาก็รู้สึกว่า
อืม
เออที่เนี่ยมันดีมันแบบมันน่าอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
มาบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็เริ่มให้เราคิดเงิน
อื
อ่า
แล้วตอนนั้นกระแสโฮมสเตย์มันเริ่มจะมาต้นก็เริ่มปรับเปลี่ยนเมนูอาหาร
ม ค่ะ
อืม
พัฒนาให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมีหลังคา มีอะไรพร้อมอะไรเงี้ยแล้วก็ติดแอร์แล้วก็ทำห้องคาราโอเกะไว้สัมมนาด้วย
อืม
อ๋อ
ก็เลยแบบ full option เลยทีนี้เลยก็เลยเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
พันสามร้อย บาท
จุได้กี่คน
ที่นี่รับขั้นต่ำสิบคนสูงสุดยี่สิบห้าคนครับคือเราเราไม่
อ่า
เลย
ทำอะไรที่ยุ่งยากเลย
อา
อืม
มาเนี่ยก็คือแบบเมนูก็คือตามเราทำเป็นแบบเมนูที่แบบเราทำเองขึ้นชื่อของที่นี่เลยเป็นปูทะเลนึ่งกุ้งกุลาดำ
ค่ะ
มันของเราของ
ย่างอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ของเราของที่นี่จากในวังหมดเลย
เราในฟาร์มในวัง
มันในเรื่องของห้องพักนี่แบ่งเป็นห้องพักอะไรยังไงบ้างอะ
ห้องพักที่นี่มีแบบเดียวครับก็คือนอน
ค่ะ
รวม
รวม
นอนรวมกัน สิบคน
ใช่สิบคนก็คือมีห้องหกคน
ค่ะ ค่ะ
ห้าคนสี่คนสามคนแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็คือ
อืม
ได้ยี่สิบกว่าคน
มายี่สิบห้าคนใช่ครับก็คือมาเนี่ยต้องนอนรวมแต่
อืม แล้วจำเป็นต้องเป็นหมู่คณะมาด้วยกันไหม หรือว่าหลาย ๆ กลุ่มมารวมกันแต่ภายใน ยี่สิบห้า คนนี้รับได้
ไม่ครับต้องเป็นหมู่คณะเดียวกันเท่านั้น
อ๋อ รับแต่หมู่คณะเดียวกันเท่านั้น
รับหมู่คณะรับทีละกลุ่มหนึ่งกลุ่มขั้นต่ำสิบคน
มาด้วยกันเท่านั้น
อ๋
อ๋
แค่นั้นพอเพราะว่า
อ
อ
เพราะว่าการที่เราต้นทำแบบเนี้ยคือต้นอยากให้มันถูกต้องแล้วส่วนตัวด้วยไม่มีปัญหา
เราดูแลง่ายอยู่ในกลุ่มเดียวกันไม่มีปัญหา
อืม
บางทีแต่ละกลุ่มมาเนี่ย
อืมมานอนด้วยกันนะเนาะ
ใช่ครับแต่ละคนจริตไม่เหมือนกันนะครับคนแต่ละ
เออจะเลย
อืมอืม
คนบางคนเสียงดังบางคนชอบความสงบอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่
ค่ะ ๆ
เราก็เลยแบบทำทีละกลุ่มเลยดีกว่า
โอ
อันนี้เป็นห้อง้นอนครับผม
ห้องนอนเออ
อ๋อ
ห้องนอนก็จะ
ก็นอนถึงว่าต้องรู้จักกันอะเนอะเพราะว่าเหมือน
ง่ายๆถูกต้องต้อง
ต้องรู้จักกันเพราะมานอน
มานอน
นอนรวม
ด้วยกัน
ด้วยกันนอนด้วย
กันใช่
ใช
กันค่ะ
ใช่
่
คือไม่มีไม่มีการนอนแยกมาแล้วก็ต้องนอนด้วยกัน
ค่ะ
แต่ว่าสามารถแบ่งแยกชายหญิงได้
มีแอร์อำนวยความสะดวกไม่ร้อนเรียบร้อยมีทั้งแอร์ทั้งพัดลมแล้วแต่จะเลือกสรรค่ะ
ไม่ร้อน ใช่ ใช่ครับ
ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมข้างนอก
ห้องน้ำรวมก็ห้องอาบน้ำห้าแล้วก็ห้องส้วมห้าครับ
ค่ะ
ก็อยู่กับธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับมาที่นี่เหมือน
ใช่
อืม
เหมือนตัดตัดจากโลกข้างนอกออกมาเลยอะฮะ
ใช่
ใช่
ใช่มาอยู่แบบเงียบๆสบายๆมีแค่พวกเรา
ใช่ใช่ โอ้อันนี้เป็นห้องประชุม
ใช่ครับ
ห้องประชุมทำอะไรอีกทานข้าว
ใช่ทานข้าวเย็นในห้องนี้เพราะว่าตอนเย็นน่ะมันจะมีปัญหาเรื่องยุงใช่
ยุง
อ๋อ
เราก็จะมาเปิดห้องทานกันในนี้เป็นห้อง
ร้องพัง
ค่ะ
ประชุมด้วย
ร้องเพลง
เออ
คาราโอเกะด้วยซึ่งคาราโอเกะถ้าอยู่ในห้องเนี้ยคือเดิมทีเราร้องอยู่ข้างนอกแล้วมันเสียงดังนะครับ
อืม
ค่ะ
คือเราโซนเนี้ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวก็จะมีบ้านไกลๆกันแต่ว่าเราไม่อยากรบกวนใครเงี้ยครับเราก็ทำห้องนี้ขึ้นมาเพื่อที่เขาจะเสียงดังก็ลั่นกันอยู่ในนี้
อืม
อ
ไปเต็ม
เมาก็
ืม
ที่เลย
ทำเต็มที่
<chuckles>
ใช่ครับไม่ต้องเกรงใจใคร
ใช่
ใช่ฮะ
อ
แล้วสังเกตดูลูกืค้าที่
คือ
ม
เข้ามาเนี่ยเขาชอบอะไร
แล้วแต่บางคนบางคนประทับใจสถานที่
เออ
ค่ะ
อ่า
ความเงียบความเป็นส่วนตัวอาหาร
อ่า
ค่ะ
อ่า
บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมาที่นี่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไปเที่ยวตรงไหนได้บ้างเลยส่วนใหญ่อยู่แต่ที่นี่
อืม
ที่ที่บ้านต้นเนี่ยก็คือนั่งเรือเข้ามาใช่ไหมครับ
อยู่ในวัง อยู่ในวัง
นั่งเรือเข้ามาแล้วค่ะ
ใช่คือถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปไหน
ไม่ต้องไปไหน
<laughs>
เราก็จะมีกิจกรรมกันอยู่ที่เนี่ยบางคนเขาก็มาถึงเขานั่งแช่เลย
อา
อ่า
นั่งทานนั่งใช่ฟังเพลงปล่อยอารมณ์กันไป
มาสูด อากาศบริสุทธิ์ค่ะ อ
อ่า
เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ืม
มีกิจกรรมนี้ครับเรือพายได้เรือคายักให้พาย
อ่า
ค่ะ
ตกปลาได้ถ้าใครอยากตกปลาอะไร
อา
อืม
เงี้ยครับแล้วก็มีห้องคาราโอเกะครับ
คือค่าใช้จ่ายก็คือคนละพันสามร้อยบาท
ถูกต้อง
อืม
ทำกิจกรรมตรงนี้ได้หมดฟรี
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งคืน
ต่อหนึ่งคืน
สองวันหนึ่งคืน
ถูกต้องครับผม
อา
โดยมาเข้ามาก็มาช่วงสายๆ
ใช่ครับเขาก็จะก็จะเริ่มเช็คเช็คอินถ้ามาสิบคนเขาจะคิดสองร้อยห้าสิบบาทต่อเที่ยว
เราต้องไปรับเรามีเรือไปรับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกินสิบคนเนี่ยเรือนั่งได้ยี่สิบคนเขาก็จะคิดเที่ยวละสามร้อย
อ๋
อืมหมายความว่า
ใช่
อ
อันนี้ลูกค้าต้องจ่ายเอง
ลูกค้าต้องจ่ายเองมาก
อ
ก็ไม่แพงมาก
ใช่แล้วก็นั่งประมาณห้าถึงเจ็ดนาทีเท่านั้นเอง
ืม คิดว่าเสน่ห์ของที่ภัทราฟาร์มสเตย์นี่อยู่ตรงไหนคะ
เสน่ห์ครับต้นว่ามันเอ่อ
ธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศ
มันธรรมชาติตั้งแต่ ลงเรือ
ส่วนตัวใช่
นั่งเรือมาดูนกดูไม้
มันเป็นเหมือนเป็นอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ใหม่
อ
เออ
ที่ว่า
ืม
เราอยู่กรุงเทพเราอยู่แค่เนี้ย
โอ
แล้วเราก็ออกมาจากกรุงเทพสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มา
้
ค่ะ
อยู่กับริมทะเลตรงเนี้ย
ฤดูไหนควรจะมาพักที่นี่
ที่นี่มาได้ทั้งปีครับ
อ
อืม
มาได้ตลอดใช่เพราะว่าแต่ละฤดูก็จะมี
ืม
ความ
มี
เสน่ห์
สวยงาม
เสน่ห์
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
กันค่ะแล้วหน้าฝนล่ะ
หน้าฝนที่นี่ก็ยังยังเย็นสบายนะครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยฝนมันน้อยมาก
อืม
อื
อื
คือต่อให้
ม
ม
กรุงเทพตกหนักมากที่บ้านไม่ตกเลย
ค่ะ
เหรอมันไปตก
ใช่ครับ
เออแปลก
ในเมืองหมด
ใช่แต่ว่าที่เนี่ยฝนจะแรงช่วงเดือนตุลาคม
อื
ค่ะ
คือที่นี่เขาเรียกตำบลแหลมฟ้าผ่าใช่ไหมครับ
ม อ๋อ
อา
ใช่
ฟ้าผ่าลง
ใช่ๆๆ
ช่วงตุลาคมเนี่ยฟ้าแบบกระหน่ำมาก
บ่อย เหรอ
โอ้โฮ
เลย นอนอยู่ในบ้านเนี่ยกระเด้งเลยฮะผ่าผ่ากันอย่างนั้นเลยอ่ะ
เหรอ แต่ไม่อันตราย
ไม่อันตรายใช่
ไม่อันตราย
เออ
ครับมันก็ฟ้าผ่า
ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยอยากจะติดต่อมาพักที่เนี่ยติดต่อยังไงต้น
ค่ะ
เออติดต่อต้นได้เลยครับ
ครับเบอร์
เบอร์ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสามสี่สี่เก้าหกครับผม
แล้วมีโฟกมีเฟซ
ค่ะ
เอ่อมี
มี
Facebook ครับชื่อภัทราฟาร์มสเตย์
ครับ ครับผม
อืม
ใช่ครับ สามารถเปิดเข้าไปดูแล้วก็ดูภาพในนั้นแล้วก็ตัดสินใจเอาได้ว่า
อ่
ครับผม
มีว่าชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
า ค่ะ
ครับวันนี้คุณต้นใจดีด้วย
ครับ <chuckles>
ใจดีค่ะ มอบอะไรให้กับคุณผู้ชมรายการเราคะ
ก็ก็คือมอบแพ็กเกจครับ มาพัก สิบห้า คน แต่ว่าคิดแค่ สิบ คนครับผมอีก ห้า คนฟรีไปเลย
อืม
โอเค
ครับผม
เพราะฉะนั้นรวมตัวกันมาให้ได้สิบห้าคน
นะ รวมตัวกันมาให้ได้สิบห้า
ครับ
ห้าคนอ่ะฟรีไปเลย
คน
ครับ
อ่าใครติดต่อมาเป็นดึงเพื่อนเอาเพื่อนมาแล้วเพื่อนเสียตังค์คุณ
อืม
<chuckles>
น่ะฟรี
ครับ <laughs>
<laughs> นะครับก็สามารถจะมาพักที่เอ่อภัทรารีสอร์ทได้ผมว่า
ได้ครับผม
ค่ะ
ดูน่าอยู่แล้วก็
ใช
ใช่ครั่บ
ธรรมชาติจริงๆ
ใช่ครับ
คืออากาศนี่นั่งตรงนี้นะอากาศคือดีจริงๆใช่
อืม นี่ขนาดเรามาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ
ลมเย็นสบาย
ลมเย็นๆสบาย
ใช่
มากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณต้น
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มากคร
มากค่
ครับ ขอบัคุณ
บ
ะ
ครับ
ช่วงสุดฤทธิ์สุดเดช สนับสนุนโดยเทคโนโลยี พี ที ที Ultra Force ในน้ำมันดีเซลและดีเซลพรีเมียม
ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้นทั้งสองแบบจากสามแม่ครัว
เห็ดหลินจือ ดรสุรพล
มาย่านทะเลทั้งทีก็ต้องกินอาหารทะเลกันวันนี้ขอแนะนำร้านเจ๊รวยหรือร้านสิริขวัญซีฟู้ดเจ้าของคือคุณสำรวยแตงหนูสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำมานานยัง
ก็ทำมาได้เกือบสามปีแล้วค่ะ
อ๋อก็เพิ่งเริ่มทำสิ
ค่ะได้แต่ต้มกุ้งชื่อเดิมน่ะแต่ต้มกุ้งเหยียดอะไรเนี่ยค่ะมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบแล้ว
อ๋อ อ๋
อืม เมื่อก่อน
แต่
อ
ขายกุ้งเหยียดมาก่อน
ค่ะคือลูกค้าน่ะอยากให้เราน่ะทำอาหาร
ค่ะ
ต้มปูต้มกุ้งอะไรนึ่งกุ้งอะไรเราก็เลยเริ่มริทำมาเรื่อยๆ
อืมอืม
อ่
จนกระทั่ง
อ๋อ
า
คนรู้จัก
ฝึกทำอาหารได้ยังไงจากพ่อแม่เหรอคะ
ค่ะจากพ่อแม่ทั้งปู่ย่าตายายจำเขามา
แล้วรู้ได้ไงว่าทำอร่อย
ไม่รู้แล้วก็ถูกปากคน
<laughs>
ไม่รู้
เอารสเราเป็นเกณฑ์
ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารทะเล
อาหารทะเลล้วน
น้ำจิ้มอย่างเดียว
อืม
ๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว
ซีฟู้ด
ค่ะ
อ่า
ก็มีน้ำจิ้มสูตรโบราณด้วยค่ะปูแล้วแต่
ครับอืม
เออ
ลูกค้าชอบ
ค่ะ ไอ้สูตรโบราณมันเป็นยังไงคะ
จ้ะ ก็มีพวกมะนาว
อ่า
น้ำปลา
ค่ะ
น้ำตาล
อืม
แล้วก็กระเทียมอันนี้ก็เป็นสูตรโบราณแล้วก็พริกไม่เผ็ดมากแต่อันเนี้ยเผ็ดแซ่บเลยอะค่ะ
อืม
แถบเนี้ยขายใครอ่ะก็มีแต่ชาวบ้านชาวประมงขายของกันทั้งนั้น
ค่ะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วบ้านเราเขาก็ซื้อด้วยเพราะมันเป็น
อืม
อืม
อาหารพื้นบ้านมีกระทั่งน้ำพริกกะปิน้ำพริกปูไข่มีกระทั่งแกงคั่วปูมีทุกอย่างผักสี
อ๋อ
อืม
ครามมีหมด
ค่ะ เห็นบอกว่าแถวเนี้ยร้านเนี้ยเป็นร้านอาหารที่แบบทำอาหารทะเลอยู่ร้านเดียว
อืม
จ้ะ
ที่เหลืออีกสิบกว่าร้านเนี่ยเป็นอาหารตามสั่งอ
อ๋
ใช่
ื
ใช่ค่ะ
ม
ออันนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มาเที่ยววัดมาไหว้ที่วัดก็เลยแวะมาทานกันอ้าวมาคุยเรื่องอาหารกันดีกว่ามามีอะไรห้าง
มาเที่ยววัดจ้ะ อ่า กุ้งตัวใหญ่นี่กุ้งธรรมชาติอบเกลือ
อ๋อ
อ๋อ
ปูทะเลไข่แ
ปู
อ๋อปู
น่นๆอันนี้เขา
ไข่อ่า
ไข่
นั่นไปหรือยังเอ่ยนี่ค่ะ
ปูไข่
ปูไข่อ๋อปู
อ๋อ
ไข่แน่น
ไข่นึ่ง
ไข่เยอะเลยอืม
ไข่แน่นแล้ว
อืม
คือมันเป็นปูที่มีทั้งมันทั้งไข่ไม่เหม็น
ค่ะ
อ๋อ
สาบ
อืม
อร่อยแล้วก็มี กุ้งแช่น้ำปลาตัวใหญ่
หอย อ๋อกุ้งแช่น้ำปลา
โอ้กุ้งแช่น้ำปลานี่ก็ไม่เหมือนที่อื่นเนาะ
โอ้
ๆตัวใหญ่
เนาะ
ตัวใหญ่
แล้วแล้วแล้วเราทำออกข้างค่อนข้างสุกไม่ต้องกลัวว่าจะปวดท้อง
เออสี
คือ
นะ
มันไม่
คือไปต้มจนสุกก่อน
ไม่ไม่ต้มค่ะ
ลวก
เรามีวิธีทำของเรา
อืม
ใช้มะนาว
มีมันอ่าใช่
อ่าใช้มะนาวทำให้มันสุก
เออมันสุกได้ไงค่ะ
แต่ใช้
อืม
แล้วก็มีกุ้งเหยียดนะคะ
กุ้งเหยียด
ละเอียด
เราของเราใช้เป็นกุ้งขาว
ค่ะ
และกุ้งตะกาดหรือกุ้งรู
อ่
อืม
อ่าเราเป็นโอท็อปที่นี่นะคะ
า มาที่นี่ก็ต้องกินกุ้ง
ครับ
อ่า
เหยียดอะเนาะ
มาชิมนะ
ใช่
อ่าหน้าตาของเรานะคะ
นี่
ค่ะอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ อ่าต้มยำปลากระป๋องสามแม่ครัวนะคะ
ต้มยำอ๋
อ๋อเราเอาปลากระป๋องมา
ใช่
อ
ให้เขาก็เลยคิดเมนูมาเป็นต้มยำปลา
ค่ะ อ่า
เออ
อ่า
กระป๋อง
เราก็ว่าแปลกโอ
ค่ะ
อืม
เค
แล้วก็มีแกงส้มปลากระบอกไข่
อ
โอ้โหื
วัง
ม
ทำไมหม้อมันใหญ่อย่างนั้นนะคะพี่
โอ้
หม้อของเราใหญ่ถึงจะแล้วแล้วแต่ลูกค้าเขาสั่งเยอะเราก็ทำให้เยอะอยู่แล้วแล้วหม้อใหญ่อ่า
เราขายอย่างนี้จริงๆเลยใช่ไหม อ๋อมันมีหลายขนาดมีหลายขนาดอ่า
แต่จานที่นี่ก็คือเยอะหมดข้าวผัดก็จานใหญ่อยู่แล้วข้าวผัดปูนะคะ
อืม เออใช่
ข้าวผัดปูใส่
ของเรา
อืม
ก้ามปูน่ากินมากเลยอ่ะ
มี จานละแค่ห้าสิบบาทจานละร้อย
อุ้ย ทำไม
อืม
จานละร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง
ถูก เออไม่แพงเท่าไหร่
โอ้ยราคาดี
ข้าวผัดของเราไม่แพง
อ่า
เพราะว่าถ้าแพงก็คือชาวบ้านเขาก็ไม่นิยมมาซื้อเพราะว่าเขาทานของถูก
ครับผม
อ่
นะ
ที่นี่ก็เลยไม่แพงมาก
า
ใช่เอาพอ
ค่ะ
แล้วมีปูทะเลก็คือตามตามกิโลมีตั้งแต่หกร้อยฝ่าเจ็ดร้อยฝ่าอะไรเงี้ยค่ะ
อยู่กันได้ โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ที่นี่ที่นี่ อื
แล้ว
มปูไข่อ่ะ
ปูไข่นี่แหละปูไข่
อื
อ๋อหกร้อยก็
ปูไข่
ม
ไม่แพงเนาะ
อ่าแล้วอย่างตัวใหญ่ก็ประมาณแปดร้อยเก้าร้อย
แล้วกุ้งเนี่ยเอามาจากวังเนี่ยแพงไหม
อ่า กุ้งนี่ก็ประมาณโลละห้าร้อย
โอ
ห้าร้อยฝ่า
อืม
้
บาทประมาณนี้ค่ะ
อื ม
คนที่เขามาทานอาหารเขาก็จะจ้างเราทำคือเขาซื้อที่หน้าร้านอ่ะ
อ๋อเขาซื้อมาแล้วมาให้เรา
อ๋อ
ไม่ไม่ซื้อที่หน้าร้านเรานี่แหละค่ะ
ทำให้
ค่ะ
อ๋อเราธรรมดาเราก็มีขายทั้งปูทั้งกุ้งทั้ง
เราขายด้วย
ค่ะทุกอย่าง
อะไร แล้วก็ตวงชั่งกันมาแล้วให้เราปรุงอ๋
อ่าช่างอ่าแล้วมาให้เรา
อ๋
อ
ปรุงแล้วก็คิดค่าปรุงแค่ขีดละสิบบาท
อ
อ๋
เอง
อ๋
เราไม่ได้
อ
อ
เอาแพงหรอกค่ะเอาสิบบาทเอง
ก็ดีค่ามะนาวแพง
อ่าชิมชิม
ชิม
เดี๋ยวชิม
ชิมชิม
เลยค่ะ
ชิมไม่นี่
น่าทาน
ชิม
ชิม
มาก
เลยค่ะ
ไม่นี่
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
อ่ากุ้งแช่น้ำปลา
มีมะระด้วย
กินกับมะระ
อันนี้
อ่า
อันนี้
แล้วก็
อืม
คือ
กระเทียม
นี่ใช่กุ้งกุลาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตัวมันดำ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันหนึกไหมคะ
ๆไม่
อืม
มันหนึกเนาะมันจะหนึกมากเลย
เผ็ด
ไม่เผ็ดแต่มันหนึบดี
ไหนขอชิมซีฟู้ดสิ
หนึกหนึกไม่ไม่กล้าให้เผ็ดเยอะกลัวน้องแนนกินไม่ได้นะคะอ่า
อืม ทานได้ค่ะแต่ที่น่ากินคือนี่ปูผัดผงกะหรี่ผงกะหรี่เขาดูแบบเข้มข้นเข้มข้นอะ
อ่า อ่า
เนาะ
อ่าลองค่ะ
ไอ้ผงกะหรี่เนี่ยก็ไม่เหมือนที่อื่นนะคะคือมันจะเป็นสไตล์โบราณอะใช่ไหมเออมันจะเป็นสไตล์โบราณรสชาติจะแบบหอมพริกไทยอืม
กรอบอร่อยมาก ที่อื่นมันจะเขาบอกว่าอ่าหอมอร่อย
เดี๋ยวกินกุ้งกับ น้ำจิ้มดีกว่า
จิ้มโบราณมันจะออกหวานนะ
จ้ะน้ำจิ้มโบราณจะออกหวานอันนี้จะแซ่บ
คนละรสใช่ไหมคะ
ออกหวานออกเปรี้ยวหวานเค็ม
อืม
คนละรส
บางคนเขาไม่ชอบทานเผ็ดไงคะแต่ถ้าทานกับข้าวแล้วจะอร่อยมากเลยคลุกกระปูเนี่ยค่ะ
อืม อืมออกหวานอย่างที่ปิ๊บอก อื้อหือหารสจัด
ให้ ไม่เป็นไรจัดมาก
จัดมาก
แปลกดีต้มยำปลากระป๋อง
ต้มยำปลากระป๋อง
ถ้าอย่างนี้ลูกค้าจะมาทานเดินทางมายังไง
เขาก็นั่งนั่งรถยนต์มานะคะแล้วเขาก็ไปจอดไว้ที่วัดนะ
อ่า อืม
จอดที่วัดแล้วเขาก็เดินข้ามมาก็ถึงแล้วอ่า
เขาเรียกเส้นไหนเนี่ยถนนเส้นเนี้ย
มาสุขสวัสดิ์นะคะ
อืม
สุขสวัสดิ์พระประแดงมาพระสมุทรเจดีย์
อืม
แล้วก็เข้าสาขาเลย
วัดชื่อวัดอะไร
วัดสาขานาเกลือ
อ๋อวัดสาขานาเกลือ
อำเภอพระสมุทรเจดีย์
ที่ร้านมีเบอร์โทรศัพท์ไหมเบอร์ติดต่อยังไง
มีค่ะ เบอร์ติดต่อเลยค่ะศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้า
อืม
ครับ
แล้วก็ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งสี่ ห้าห้าห้าเก้าสองค่ะ
อื้อฮือ
ครับผมเปิดบริการตั้งแต่กี่โมง
อืม
ตั้งแต่เปิดบริการตั้งแต่สี่โมงเช้าสามโมงเช้าก็เสร็จแล้วค่ะ
เก้าโมงเช้า
สามโมงเช้าถึง
อ่าไปถึงประมาณห้าโมงนอกจากใครเขาสั่งจองก็รอ
ค่ะ แต่ปิดวันจันทร์
วันจันทร์ปิดวันหนึ่งอ่าหยุดวันจันทร์วันหนึ่ง
อาหยุดวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์หยุดพักผ่อน
ค่ะ
อืม
อ้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับถ้าเรามาเที่ยวแถบนี้ก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับมาทานอาหารสิริขวัญซีฟู้ดนะครับมีของทะเลสดๆไว้บริการราคาไม่แพงเป็นกันเองวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วล่ะครับ
พบกันใหม่นะคะ เสาร์หน้า เก้าโมงเช้าทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ